สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม Idora Phantasy Star Saga นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงสรุป EP ที่ 1 ใน chapter ที่ 11 ศึกชี้ชะตานะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับชิปมูกับเมซาร่าเนี่ยแหละ เอาล่ะ เรามาดูซีนแรกกันมา ดัฟฟาลเทเทอร์เนี่ยเขาได้ปลดผนึกอย่างที่ 2 ไปแล้วคือแกนพลังเวทนั่นเอง ซึ่งทำให้กลุ่มต่อต้านเนี่ยมีพลังอำนาจมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอีก ดัฟฟาลเทเทอร์เนี่ยได้ร่วมมือกับฝ่ายคาออสที่มีผู้นำคือเมนซาร่าของคณะปฏิวัตินั่นเอง ทางด้านเพื่อที่จะต่อต้านกลุ่มต่อต้านเนี่ย องค์จักรพรรดิจิมูลเนี่ยได้สั่งให้เอลวิงกับ เหล่าพี่น้องอีกที่เหลือเนี่ย มาร่วมเข้าต่อสู้ด้วยในก็คือทั้งกองทัพราชอาณาจักรนั่นแหละ ก็มีเอลวิง มีกูสตาฟ มีเกลดา แล้วก็โรซาลินนะ เข้าร่วมเขตสงครามอันกิเวีย เพื่อที่จะปราบปรามให้สิ้นซาก
シャナン、いよいよ始まるな。
อันนี้เขาเขียนว่าชายปริศนานะ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งโอเค ชานั่นในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงแล้วสินะ
ええ。帝国軍と解放軍、どちらが勝利するのか。
ใช่ กองทัพราชอาณาจักรหรือว่าคณะปฏิวัติเนี่ย ฝ่ายไหนเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะกันนะ
その結末次第によっては、彼らが北の国と呼ぶ我々の祖国にも影響が出るでしょう。
ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ย ผลกระทบที่หลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ย น่าจะมีผลกระทบจนถึง ประเทศที่เหนือของพวกเรานั้นอย่างแน่นอน
ああ、何しろ解放軍の手にはダークファルスが握られているからな。
นั่นสินะ มีหนังซ้ำเนี่ย กลุ่มต่อต้านเนี่ยก็ยังมีพลังของดาฟฟ้าวอยู่ในกำมืออีกด้วย
あなたは急ぎ状況を報告するため
จริงๆต้องพูดว่าคณะปฏิวัติใช่ไหม
戦場を離れ。
คณะปฏิวัติไม่เป็นไร นายน่ะ คงเอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไปส่งที่ประเทศบ้านเกิดสินะ
私は引き続き戦況を監視するわ。
ส่วนฉันเนี่ยจะเฝ้าสังเกตการอยู่ที่นี่ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะฮะ อีกด้านหนึ่งของเขตสงครามนี้นะจ๊ะ
さて、この後戦況はどう動くかな、ポポナ。
ไหนดูซิ ที่นี่สินะที่จะเกิดสงครามนะโปโปน่า
うん。
私は白羊騎士団の広報係ですから、戦いのことはよくわからないんですけど。
เดี๋ยวผมขออธิบายตัวละครตัวนี้ก่อนเผื่อบางคนไม่รู้จักนะ โปโปน่าเนี่ยเขาเป็น VTuber ของเกม อีโดล่านี่ครับ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะ แล้วก็เดิมทีนางก็มาเป็นแบบ VTuber เหมือนตามกระแสนั่นแหละ ก็คือมีเล่นเกมของเซกา มีนู่นมีนี่ แล้วก็บอกข่าวเกี่ยวกับเกม อีโดล่านะฮะ จนกระทั่งเนี่ย พอมาถึง chapter เนี่ย โปโปน่าเพิ่งมีบทบาทในเกมเป็นครั้งแรกนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้หรือวะ ที่มี VTuber อยู่ในเกมเนี่ย <laughs> แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ เพราะว่า VTuber ที่มีบทบาทในเกมเนี่ย มันก็มีหลายคนแล้วนะ ถ้าเกิดไปตามสืบข้อมูลมาก็มีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมของประเทศอื่น หรือว่าเกมของประเทศญี่ปุ่นก็ตามนะฮะ โอเค เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันต่อมา ฉันน่ะในฐานะที่เป็นประชาสัมพันธ์ของกลุ่มอัศวินแกะขาวเนี่ย ก็ไม่มั่นใจว่าศึกเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนหรอกนะ
でも騎士団の皆さんならきっと活躍してくれると信じてます。
แต่ว่าฉันก็เชื่อมั่นว่าทุกคนในกลุ่มอัศวินแกะขาวทุกคนเนี่ยจะผ่านมันไปได้แน่นอน
ああ、そうだな。だが、ダークファルスがどう動くかは正直読めん。
นั่นสินะ แต่ว่าตราบใดที่มีดับฟ้าอยู่อ่ะ ก็อย่าได้ประมาทดีกว่านะ
俺たちは参戦せず、引き続き状況監視だ。いいな、ポポナ。
ถึงพวกเราจะเข้าร่วมต่อสู้ไม่ได้เนี่ย ก็จะขอดูเฝ้าสังเกตการอยู่ที่นี่ได้ใช่ไหมโปโปน่า
はい、了解です。
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
騎士団の皆さん、戦いでの無事を祈ってます。
กลุ่มอัศวินแกะขาวทุกคน ขอให้รอดปลอดภัยจากสงครามนี้ด้วยเถอะ นั่นนะฮะ เป็นบทบาทแรกที่โปโปน่าได้มีบทบาทนะ และหลังจากนั้นนี่ยาวเลยนะ บอกเลย อันนี้เผลอ spoil หรือเปล่าวะ แต่ไม่เป็นไร มา เรามาดูกันต่อ ความเดิมจากแผนของเอลวิงเนี่ย เดิมทีสงครามระหว่างคณะปฏิวัติกับกองทัพราชอาณาจักรในเขตสงครามอังกีเวียนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เดิมทีแผนของเอลวิงเนี่ย ก็คือการส่งกองทัพกุสตาฟเกลดา แล้วก็กลุ่มอัศวินแกะขาวเนี่ย ไปล่อโจมตีนะครับ โดยที่มีเอลวิงกับจิตมูเนี่ย คอยอยู่ล่ออยู่ที่ฐานนะฮะ เพื่อที่จะใช้โอกาสที่กลุ่มต่อต้านเนี่ย ไม่มีกำลังเหลือแล้ว ก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่ากองทัพเหลือน้อยแล้วอ่ะ เพราะว่าส่งคนมาโจมตีมาเรื่อยๆ ถูกต้องไหม ก็เลยคิดว่าใช้โอกาสนี้แหละโจมตีในตอนนี้แหละ โดยเป้าหมายของแผนเนี่ยก็คือการจัดการเมนซาร่ากับดัฟฟาเทเทอร์ให้สิ้นซากในทีเดียว
遊撃隊、各班、反乱軍との戦闘状況を報告せよ。
ขอถามสถานการณ์จากทุกหน่วย ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ローハン、敵を撃退しつつ前進中。特に大きな支障はありません。
โรสลินก็บอกว่า ฝ่ายรอเนี่ย ยังอยู่รอดปลอดภัยดี ไม่ต้องเป็นห่วงไป
カオス班も同じく戦いながら前進中よ。
อานามารีก็เลยบอกว่าทางด้านฝ่ายคาออสเนี่ย ก็ ยังสู้ได้อยู่ ยังพอไหว
隊とゲルダ隊はさらに前方をすごい勢いで突き進んでるわ。
ส่วนทางด้านทัพของกุสตาฟกับเกลดาเนี่ย ก็ยัง ต่อสู้ได้สบายๆอยู่
報告了解。
รับทราบสถานการณ์แล้ว
ステラ、今のところ順調に敵陣の中を突き進めているようだね。
ก็ ยูริก็บอกว่าสเตลล่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยก็คงจะราบรื่นไปได้ด้วยดี
ええ、今日をついたからか、反乱軍は慌てふためいているみたい。
ใช่ ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นไปตามแผนทุกอย่างเลยนะ
さすがはエルヴィンさんの作戦だね。
ก็สมแล้วที่เป็นแผนที่คุณเอวิงเป็นคนคิดนะ
うん。でも作戦の最終目標はダークファルスを討ち取ること。
แต่ว่าเป้าหมายของแผนการเนี้ยก็คือ การกำจัดดัฟฟาวนะ
それにはこの反乱軍の本陣の
เพราะอย่างนั้นเนี่ย
奥の奥まで突破しなければいけない。
ต้องรีบหาทัพหลักของกลุ่มต่อต้านแล้วก็จัดการให้สิ้นซาก
そうだね。ここからが本当の戦いだね。
นั่นสินะ เพราะที่เนี่ยคือสงครามของจริง ก็นั่นแหละ ก็คือตอนนี้เรายังไม่เจอเลยฮะ ไอ้เมซาร่ากับ เทเทอร์ มาข้างหลัง
反乱軍部隊撃破。敗残の兵は逃亡していきます。
ทัพของกลุ่มต่อต้านเนี่ย ได้ถอนตัวไปแล้ว ตอนนี้เหล่าทหารทุกนายของอีกฝ่ายเนี่ย หนีแตกกระเจิงไปหมดแล้ว
逃げた兵は追わなくてもいい。隊列を乱さずまっすぐ進むんだ。
ไม่จำเป็นต้องตามล่าทหารที่หนีไปหรอกนะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอ
僕たちの目的はあくまでもダークファルスを倒すこと。それを忘れるな。
เป้าหมายของพวกเราอ่ะมีแต่ต้องกำจัดดัฟฟาวให้ได้เท่านั้น ค่ะ อันนี้ซาชานะ
隊長、なかなか見事な指揮だな。
สเวนบอก กัปตัน ถ้าที่ผมเฝ้าสังเกตเนี่ย
お前のような男がこの得体にいれば、俺も少しは安心できるのだが。
สเวน อันนี้สเวนก็บอกว่า ถ้าเกิดนายได้เป็น เท่าที่ดูเนี่ย นายเป็นผู้ชายที่เหมาะการจะเป็นองครักษ์ของ องค์จักรพรรดิได้ดีเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย ฉันก็ค่อยวางใจได้หน่อยนึง
<laughs> 冗談はやめてよ、スベン。
ยูริเลยบอก <laughs> เอ้ย อย่าไปพูดแบบนั้นสิ สเวน
スベンは腕利きの近衛兵なんでしょ？
僕なんかがいなくても大丈夫だよ。
ยูริเลยบอกก็สเวนน่ะเป็นทหารองครักษ์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เพราะแบบนั้นพวกผมจึงได้ไม่ต้องเป็นห่วงมากไปไง ก็คือสบายใจได้อะนะ สเวนก็เลย
陛下がなぜ俺をこの騎士団に配属したのか、正直わからなかった。
ก็เรื่องที่ฟาบาท ทำไมฟาบาทถึงได้ส่งข้ามาอยู่ที่กลุ่มอัศวินนี้เนี่ย เหตุผลที่แท้จริงเนี่ยข้าก็ยังไม่รู้หรอกนะ
この衛兵にとって主君のそばを離れることは自分を否定されるようなもの。
ในฐานะทหารองครักษ์แล้วเนี่ย การที่ไม่ได้ทำหน้าที่ปกป้องผู้เป็นนายเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกแบบแปลกๆไปหน่อยนึง
配属されるまでは俺に戦場で死んでこいと、そういう意味なのだと解釈していた。
ในตอนแรกที่ผมถูกสั่งมาแบบนั้นเนี่ย ก็เคยคิดว่าโอเค ผมเผื่อใจเอาไว้แล้วว่าจะต้องมาตายที่นี่นะ ก็คือเหมือนโดนจู่ๆเหมือนโดนปลดตำแหน่งอะไรแบบเนี้ย
スベン。
สเวน
だが今は陛下の意図が分かったような気がする。
แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย เจตนาของฝ่าบาทน่ะ ก็พอเข้าใจอยู่บ้างนะ
どんな意図なの？
แล้วเจตนาที่ว่าคืออะไรล่ะ
まだ確信できたわけではない。あくまで俺の推量に過ぎん。
ก็พูดไม่ได้เต็มปากหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมคาดการเอาไว้เฉยๆนะ
それに皇帝陛下の深い御心を簡単に明かすわけにはいかんな。
แต่นั่นน่ะก็คงจะเป็นเจตนาที่องค์จักรพรรดิเนี่ย เหมือนเป็นเชิงว่า ตอนเนี้ยสเปนเขารู้อยู่แล้วว่าจีมูนเขาคิดยังไง ผมก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นสิ่งนั้นแหละ
そっか。まあでも、戦場で死んでこいという意味ではないと思うよ。
นั่นเหรอ ก็คงมีแต่ต้องเอาชีวิตรอดจากสงครามนี้ให้ได้แหละนะ
ああ、それは確かだな。お前たちを見ていればわかる。
ก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละ ก็ต้องเฝ้าดูพวกนายต่อไปนั่นแหละ
どう見ても死のうとしている奴らの戦いぶりではないからな。
ในระหว่างที่เฝ้าดูเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตายในสงครามนี้ซะล่ะ
スベンも一緒に戦ってくれる？
แล้วสเวนล่ะ จะมาช่วยร่วมต่อสู้กันไหม
あくまで道案内だけのつもりだったが、ここは戦場のど真ん中。
เล่นถามแบบนี้เนี่ย มันก็มีคำตอบเดียวอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงในสถานการณ์แบบเนี้ย
仕方がない。戦うとするか。
生きて陛下のもとに戻らねばならんしな。
ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ มีแต่ต้องสู้เท่านั้นแหละ สู้เพื่อเอาชีวิตรอด แล้วก็กลับไปถามฝ่าบาทให้จงได้เลยแหละ <laughs> ก็อารมณ์ประมาณนั้นเข้าใจสเวนนะ โอเค เรามา อันนี้มันแปลว่าไล่ตามไปเหรอวะ โอเค ไล่ตามไปครึ่งแรกมา
<laughs> 反乱軍どもめ、たわいもなく蹴散らされていくわ。
<laughs> ไอ้พวกกลุ่มต่อต้านเอ๋ย จงสำเร็จตัวเองให้ดี
所詮はカオス、烏合の衆よ。我らローの精鋭の前には手も足も出まい。
ยังไงก็เป็นฝ่ายคาออสมันยังค่ำเนี่ย ก็จะต้องโดนพวกเราฝ่ายรอเนี่ยกำจัดให้สิ้นซาก
殿下のさすがの勇猛さに反乱軍どもはなすすべもありませぬな。
สมแล้วที่เป็นองค์ชายที่ช่างกล้าหาญและอะไรแบบยังไงเดียความกล้าหาญของท่านเนี่ยทำให้ฝ่ายต่อต้านเนี่ยไม่กล้าสู้เลยครับ
ですが殿下、あまり陣頭に立つのは危険すぎますのでお控えくださいませ。
อันนี้เคมเบลก็บอกว่าเพียงแต่ว่าองค์ชาย ถ้าเกิดท่านบุกไปมากกว่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เป็นอันตรายมากกว่าเดี๋ยวเรียกคำพูดนิดนึงเพียงแต่ว่าองค์ชาย ถ้าเกิดท่านองค์ชายบุกไปมากกว่านี้เนี่ยมันอาจจะอันตรายมากกว่านี้ก็เป็นได้นะ
何を言うケンペ。この作戦の成否はこのグスタフの武にかかっておるのだ。
พูดอะไรแบบนั้นน่ะเคมเบล การกระทำแบบนั้นน่ะไม่เหมาะจะการกระทำแบบนั้นเนี่ยไม่เหมาะสมที่เป็นข้ากุสตาฟคนนี้เลยนะ ก็คือให้ถอยไปอย่างนั้นน่ะ
この俺が先頭に立って兵たちを率いずしてどうする。さあついてこい。
เพราะว่าเป็นข้านี่แหละถึงได้คุมกองทัพได้ขนาดนี้ไงเล่า เอาละรีบบุกไปกันต่อได้แล้ว
殿下、お待ちを。
เดี๋ยวองค์ชายอย่าเพิ่งไป ไม่ทันนะฮะ
グスタフ兄上、水を得た魚のようですわね。
<laughs> สมเป็นท่านพี่กุสตาฟเลยนะ เหมือนทำตัวเหมือนปลาได้น้ำเลยทีเดียว
今はまだ兄上に先頭に立ってもらい、反乱軍の陣地を切り進んでもらいましょう。
ในตอนนี้เนี่ยท่านพี่คงมุ่งหน้าไปที่ทัพหลักที่มีทัพหลักของกลุ่มต่อต้านนั่นแหละ
いずれ我々の前に立ちはだかるのは
ซึ่งที่นั่นน่ะ
メッサーラ、そしてダークファルス。
มีเมนซาร่ากับดักเฟลรอคอยพวกเราอยู่
来るべきその戦いまで我が部隊の兵力は温存しておかねばなりませんからね。
ก็ปล่อยให้ท่านพี่สู้ไปแล้วกันนะ ส่วนพวกเราก็จะพักเอาแรงก่อนแล้วกัน ค่อยๆสู้ไปเรื่อยๆ
兄上のような猪突猛進の将はこのような時本当に役に立ちますこと。
เอาไว้ไปสักสางหลังจากที่ท่านพี่พลาดท่าจนตายแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ย เป็นพี่น้องภาษาอะไรวะเนี่ย
グスタフ隊、反乱軍の陣を無人の野のように駆け抜けていきます。
ทัพของกุสตาฟเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปที่ทัพหลักของกลุ่มต่อต้าน
ゲルダ隊はその後方について
ทางด้านเกลด้าเองเนี่ย
同じく敵陣内を突き進んでいます。
ก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ
兄上、姉上ともに本陣の奥を目指して突き進んでいるようです。
ท่านพี่หญิงแล้วก็ท่านพี่ชายเนี่ย ก็คงจะทำนะ ก็คงมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายหลักนั่นแหละ
隊長、我々はどうしましょう。同じくその後を追いますか。
กัปตัน ทางด้านพวกเราจะเอายังไงกันดีล่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ อันบนคือตามไป ส่วนอันล่างคือไม่ตามไป ผมมองว่าต้องตามไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราคือในสถานการณ์แบบนี้ เราต้องเกาะกลุ่มไว้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีคนพาไปชิบหายก็เถอะ <laughs> แต่ว่าเราจำเป็นต้องเกาะกลุ่มเข้าไว้นะ เริ่มบนแล้วกัน
後を追おう。今は彼らと共に行動しないと、格好撃破されてしまうかもしれない。
ก็มีแต่ต้องตามไปนะ เพราะว่าในสถานการณ์แบบเนี้ย เราจำเป็นต้องเกาะกลุ่มเข้าไว้
は、わかりました。
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
それでは先行する部隊を追って我々も先に進みましょう。
ก็เดี๋ยวจะสั่งการให้ทุกเหล่าทัพเนี่ย ตามเจ้าพวกนั้นไป
幸い反乱軍は奇襲を受けてまだ陣形を立て直せていません。
ตอนนี้เราอยู่ในทัพของศัตรู อาจจะเกิดเรื่องอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันอีกก็ได้
形勢は我々帝国軍が圧倒的に有利です。ここは勢いを殺さず突き進みましょう。
ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละ คือสุดท้ายเราก็ต้องตามไปช่วยสองคนนั้นนะ ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา โอเค เราเหลืออะไรนะ ครึ่งหลังไปแล้วใช่ไหม น่าจะครึ่งหลังไปแล้วนะ หรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้ อ๋อ โอเค ไปแล้ว
反乱軍ども。
ต้องไปอีกฉากหนึ่งมา
この音は。
เสียงกองศึกนี่มัน
反乱軍の戦太鼓です。
เสียงของ เป็นเสียงกองศึกของกลุ่มต่อต้านค่ะ
音が四方から聞こえる。
หน่อย มันดังแทบทุกทางเลยอ่ะ
反乱軍部隊出現。
ซาชาบอกว่า มีกองทัพสนับสนุนของกูต่อต้านมาเพียบเลยค่ะ
前方と左右、反乱軍部隊に包囲されています。
ก็คือไม่ว่าจะทิศไหนเนี่ย ก็มีแต่กองทัพกลุ่มต่อต้าน เราถูกล้อมไว้แล้วค่ะ
囲まれてしまったの？
นี่เราถูกล้อมไว้แล้วเหรอ
うん。これは周到に仕組まれた罠だね。
เป็นอย่างที่คิดไว้เลย นี่น่ะเป็นกับดัก
あえて敗走して我々を陣の奥深く待ち伏せの場所まで誘い込む。
ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการแสดงเพื่อให้เราตายใจ
別動隊による奇襲を承知した上で、それを逆手に取ったんだ。
ก็คือเอาง่ายๆโปโปพุดดิ้งอ่ะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแสดงละครเพื่อให้เราตายใจว่าเป็นไปตามแผน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่พวกมันหนีแตกกระเจิงเนี่ยเป็นกลอุบายเป็นกลยุทธ์ และสิ่งที่พวกเขารับมือแบบนี้ได้เนี่ยก็คือพวกเขาต้องมีข้อมูลของแผนการเราอยู่ในกำมืออยู่แล้ว
これは我々の作戦が内通者によって反乱軍に漏れていたとしか考えられない。
แสดงว่าเนี่ยพวกเขามีข้อมูลของแผนการของพวกเรา
内通者、そんな。
แสดงว่าเนี่ยในทัพของพวกเราเนี่ยมีไส้ศึกไปบอกแผนการของพวกเราให้อีกฝั่งหนึ่งแน่นอนไส้ศึกเหรอไม่จริงนะ
しかも今、別動隊の隊形はグスタフ隊が突出して縦に伸びている。
และในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์พลิกกลับแล้วตอนนี้กุสตาฟก็น่าจะโดนล้อมไว้แล้วเช่นกัน
迎え撃つには極めて不利な状況だ。
ตอนนี้พวกเราโดนล้อมไว้หมดแล้ว
これはかなりまずいわね。全滅の可能性もあり得るわ。
อนามารีบอกว่าแบบนี้ดูท่าไม่ดีแล้วเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามแผนนะ
戦太鼓が一斉に鳴り始めた。
反乱軍部隊、総攻撃開始。
ยูริบอกว่า
突撃してきます。
ไม่ยูริบอกว่าอย่างนี้เลยเหมือนมันไม่เป็นไปตามแผนมันก็รับมือลำบากนะตอนนี้กองทัพของกลุ่มต่อต้านเนี่ยเริ่มทำการโจมตีพวกเราแล้วค่ะโถ่เว้ย
迎え撃て。なんとか耐えるんだ。
ยังไงซะตอนนี้พวกเราต้องเกาะกลุ่มเข้าไว้เข้าใจนะเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกคือเพราะว่าทัพเกลด้ากับทัพกุสตาฟอ่ะมันเล่นแยกออกเองแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยปกป้องตัวเองไม่ได้นะฮะตอนนี้คือเสียเปรียบอย่างแรงอ่ะบอกแค่นี้โอเคเรามาดูต่อไปกันต่อนะก็คือข้อมูลนี่ถอดเขียน <laughs>
ルン様、我が軍が総攻撃を開始いたしました。
ท่านทอเพียง ตอนนี้ทัพของพวกเราเนี่ยได้ทำการบุกโต้กลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เขียนว่าทหารของคณะปฏิวัตินะ
帝国軍は三方を包囲され、混乱している模様。
ตอนนี้ได้ทำการล้อมกองทัพของทั้ง3ทัพของกองทัพราชอาณาจักรแล้ว
まんまと罠にはまったようだ。
แสดงว่ากับดักที่เตรียมไว้ได้ผลสินะ
しかし、帝国軍の内通者からの情報が事実だったとはね。
อันนี้คิบกินะก็บอกว่าไม่นึกเลยนะว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย
私はてっきり偽情報だと思ったんだけど。
ไอ้ฉันนึกว่าที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของข้อมูลบอทเดี๋ยวนึกคำใหม่ก่อน ไอ้ที่ฉันได้มาเนี่ยนึกว่ามันจะเป็นของปลอมซะอีก
確かに偽情報の可能性はあった。だが開戦直後の帝国軍の動向が。
ก็จริงอยู่ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นข้อมูลปลอมได้ แต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลเพียงอย่างเดียวที่มีในกองทัพราชอาณาจักรนะ
内通者からの情報は
แต่ว่าผลลัพธ์เป็นแบบนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่าข้อมูลที่ได้มานั้นเป็นของจริง
故に帝国軍の別動隊が奇襲してくるという内通者の情報を得てから、
อีกอย่างเพราะว่าได้รู้ข้อมูลนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้เรารับมือแผนการของกองทัพราชอาณาจักรได้อย่างทันท่วงที
帝国軍部隊を誘い込む
โดยการเตรียมกับดักไว้
急いで構築したというわけだ。
โดยที่พวกเราจะวางกับดักไว้เพื่อเตรียมแผนล่อให้โดนกับดักของพวกเราที่วางไว้นะ
罠を準備して守りを固めておくだけなら、仮に偽情報だとしても無駄にはならない。
การวางกับดักเนี่ยมันจะได้ผลต่อเมื่อเราตกอยู่เป็นฝ่ายป้องกันนั่นเองนะ ก็คือถ้าเราเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยการวางกับดักมันจะได้ผลที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราที่ตกเป็นฝ่ายป้องกันแล้วการวางกับดักมันจึงได้ผลอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะ
いわば我が軍は万全の状態で帝国軍を迎え撃つことができたわけ。
แล้วในเมื่อเจ้าพวกนั้นติดกับของพวกเราแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราสามารถจัดการทัพของราชอาณาจักรได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพ
それにしてもトールビョルン、帝国軍の内通者とは何者なの？
โซล่าก็เลยบอกว่าถามว่า งั้นขอถามหน่อยนะทอเพียง และไอ้เรื่องแผนการของไอ้เรื่องแผนการที่ว่าเนี่ยไส้ศึกที่ว่าของกองทัพราชอาณาจักรเนี่ย พอรู้ไหมว่าเป็นใครอ่ะ
帝国軍の機密を知る立場でありながら我が軍にそれを漏らすとは一体。
เพราะว่าไอ้ไส้ศึกที่ว่าเนี่ย การที่จะได้รู้แผนการนี้ได้เนี่ย มันต้องเป็นคนที่ใหญ่โตพอสมควรเลยนะ
残念ながら、それが誰なのかは私にもわからないんだよ。唯一確かなことは、
ไอ้เรื่องพันนั้นเนี่ยข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
テアトルの手引きによって内通者からの情報が名士殿に届けられていると。
ไอ้ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยข้าได้รับมาจากเทเทอร์อีกทีนึงน่ะ แล้วก็เทเทอร์ก็ได้ส่งให้ท่านผู้นำมา ก็แค่นั้นเอง
テアトルか。やつめ、一体どうやって内通者と通じることができたのか。
เทเทอร์เนี่ยนะ หมอนั่นเนี่ยมีโอกาสไปคุยไส้ศึกในตอนไหนเนี่ย
それはさておき、今こそ帝国軍を葬り去る絶好の好機。
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ ในตอนเนี้ยเราโฟกัสที่การจัดการกองทัพราชอาณาจักรดีกว่านะ
当初の作戦通り、帝国軍の王子王女どもを一人ずつ各個撃破していく。
ตอนนี้แผนการของพวกเราคือ ไปจัดการคนใดคนหนึ่งที่เป็นองค์ชายองค์หญิงของกองทัพราชอาณาจักรสักคน ก็น่าจะพอ
我々三国将全員総掛かりで一人ずつ確実に潰していくの。
ให้พวกเราทั้งสามแม่ทัพทมิฬเนี่ยออกไปจัดการคนละคนละกันนะ
王族たちを潰せば帝国軍の士気は一気に崩壊するだろう。
ขอแค่จัดการพวกองค์ชายองค์หญิงพวกนั้นได้สักคนเนี่ย มันก็จะทำให้กำลังใจรบของ กองทัพราชอาณาจักรเนี่ย ลดไปได้มากโขเลยล่ะ
了解だよ。
รับทราบแล้วนะเหมียว
気がかりなのは白羊騎士団。奴らを食い止めておかねばな。
พอเพียงก็บอกว่า แต่ว่าที่นั่นมีกลุ่มอัศวินแกะขาวอยู่ อีกฝ่ายเนี่ย อย่าได้ประมาทเป็นอันขาดเชียวล่ะ
ゾラ、そこは君の配下の者たちの役目だ。頼んだ。
ถ้างั้นโซละ เรื่องของกลุ่มอัศวินแกะขาวเนี่ย ฉันจะให้เธอเป็นคนจัดการเองนะ โอเคไหม
ああ、承知している。レイチェルとマドックがその任に当たる。
เออ รับทราบแล้ว เดี๋ยวจะให้เรเชลกับมาด็อกเนี่ย ไปจัดการให้
いいだろう。では我々も出撃しようじゃない。
เอาแบบนั้นก็ได้ ส่วนทางด้านพวกเราเนี่ย ก็มุ่งหน้าไปจัดการ ป้ององค์ชายองค์หญิง อย่างละหนึ่งคนแล้วกันนะ
グスタフ、ゲルダ、ローザリンダ、この3人を討ち取るのだ。
กุสตาฟ เกลดา แล้วก็โรซาลิน ทั้ง3คนเนี้ยจะต้องถูกกำจัด จบแล้วนะฮะ ก็เอาเป็นว่าแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีฮะ